สวัสดีครับคุณผู้ชม มาพบกับคลิปเกมออกใหม่น่าเล่นประจำเดือนกันอีกเช่นเคย และในเดือนนี้พฤศจิกายน สองพันยี่สิบห้า ก็มีเกมมาลงให้กับเครื่อง Nintendo Switch ของเราเยอะอีกแล้ว ส่วนจะมีเกมไหนที่ถูกใจบ้างนั้นไปดูกัน มาดูกันที่เกมแรก Biped ทู เกมแนว Puzzle Platformer จากทีมผู้พัฒนา Meta Publishing และ Next Studios เกมภาคต่อของเกมแก้ปริศนาที่เคยได้รับคำชื่นชมอย่างมากในภาคแรก เรื่องราวในเกมนั้นก็จะต่อเนื่องจากเกมภาคแรกในทันที ก็คือหลังจากที่ สอง หุ่นยนต์ สอง ขาผู้กล้า อากุและซิลล่า เปิดสัญญาณไฟบนโลกได้สำเร็จ พวกเขาก็ได้รับสัญญาณขอความช่วยเหลือลึกลับจากดาวเคราะห์อันไกลโพ้น ภารกิจครั้งใหม่ของพวกเขานั้นก็คือการเดินทางข้ามกาแล็กซี่เพื่อไปช่วยเหลือผู้ที่กำลังเดือดร้อน หัวใจหลักของเกมนะครับก็ยังคงเป็นการควบคุมหุ่นยนต์สองขาด้วยอนาล็อกสองข้าง ซึ่งต้องอาศัยการประสานงานกันอย่างสูง และในภาคนี้ก็ได้เพิ่มมิติใหม่ๆเข้ามา ทั้งการร่อนไปในอากาศด้วย hang glider และการใช้ grappling hook แต่จุดที่เด่นที่สุดเลยก็คือระบบ Unique Pair Mechanic ที่ผู้เล่น สอง คนต้องรวมร่างกันเพื่อแก้ปริศนา และต้องอาศัยทีมเวิร์กในการควบคุมหุ่นยนต์ ตัวเกมจะมีความท้าทายสูงมาก ซึ่งเป็นความตั้งใจของทีมงานที่ออกแบบมาให้ท้าทายและสร้างเสียงหัวเราะอีกทั้งในภาคนี้นะครับรองรับโหมด co-op ได้สูงสุดถึง สี่ คนเลยทีเดียว รับประกันความวุ่นวายและสนุกเพิ่มขึ้นเป็นทวีคูณ ตัวเกมกำหนดวางจำหน่าย ห้า พฤศจิกายน สองพันยี่สิบห้า Hyrule Warriors Age of Imprisonment อีกหนึ่งเกม Exclusive ของ Nintendo ที่หลายคนนั้นรอคอย เกมแนว Action Hack and Slash จากทีมผู้พัฒนา Koei Tecmo เกม spin-off ใหม่ล่าสุดจากซีรีส์ The Legend of Zelda ที่ทำมาเพื่อลงให้กับ Nintendo Switch สอง โดยเฉพาะในภาคนี้นะครับตัวเกมจะพาเราย้อนอดีตไปสู่ยุคก่อตั้งของอาณาจักรไฮรูลในเหตุการณ์ Imprisoning War หรือสงครามผนึกมารที่บางส่วนนั้นเคยถูกเล่ามาแล้วผ่านความทรงจำสั้นๆ ในเกมภาค Tears of the Kingdom ในเกมเราจะได้เล่นหลากหลายตัวละครในยุคก่อตั้งอาณาจักร ไม่ว่าจะเป็นคิงราอูรู มิเนรุ และเหล่าปราชญ์ผู้ยิ่งใหญ่ รวมถึงเจ้าหญิงเซลดาด้วย และที่สำคัญนะครับภาคนี้ได้รับการยืนยันแล้วว่าเนื้อหาของเกมในภาคนี้จะเป็นส่วนหนึ่งของไทม์ไลน์หลักอย่างเป็นทางการระบบการเล่นภายในเกมยังคงเอกลักษณ์แนวมูโซ แบบเดียวกับภาค Age of Calamity ที่ผู้เล่นนั้นต้องต่อสู้กับกองทัพศัตรูจำนวนมหาศาล ที่ดาหน้าเข้ามาอย่างไม่หยุดหย่อน แต่ได้มีการเพิ่มระบบใหม่ๆที่เชื่อมโยงกับ Tears of the Kingdom เข้ามา อย่างเช่นอุปกรณ์โซไนชนิดต่างๆ มาใช้เป็นอุปกรณ์ในการต่อสู้ได้ และระบบที่เรียกว่า Sync Strike ที่เป็นการโจมตีประสานอันทรงพลังระหว่างตัวละครสองตัวทางด้านประสิทธิภาพของตัวเกมก็มีความลื่นไหล รันได้ที่ หกสิบ เอฟ พี เอส ตลอดเวลา แม้จะมีฉากที่ศัตรูและเอฟเฟกต์ล้นจอก็ตามตัวเกมกำหนดวางจำหน่ายวันที่ หก พฤศจิกายน สองพันยี่สิบห้า
Your allies. Like this brave Korok. Get familiar with your allies' abilities so you know which character to swap to in any situation.
Dinkum เกมแนว Life Simulation ผสมผสานกับแนวเอาชีวิตรอด ที่พัฒนาโดยนักพัฒนาเพียงคนเดียวอย่างเจมส์เบนดอน เกมนี้เคยวางจำหน่ายบน Steam มาแล้วในรูปแบบของ Early Access เล่นระหว่างพัฒนาตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสอง และได้รับความนิยมอย่างสูง พร้อมกับคำวิจารณ์ในแง่บวกเป็นอย่างมาก ภายในเกมผู้เล่นจะได้รับบทเป็นนักบุกเบิก ที่เดินทางมาตั้งรกรากบนเกาะร้าง ซึ่งได้รับแรงบันดาลใจมาจากดินแดนทุรกันดารของประเทศออสเตรเลีย โดยเป้าหมายของเรานั้นก็คือการสร้างถิ่นฐานพัฒนาชุมชน และเปลี่ยนเกาะแห่งนี้ให้กลายเป็นเมืองที่น่าอยู่อาศัย Dinkum นั้นจะเป็นส่วนผสมที่ลงตัวระหว่างการใช้ชีวิตในฟาร์มแบบ Animal Crossing และเกมเอาตัวรอดสร้างของอย่าง Minecraft ผู้เล่นจะได้ทำฟาร์มปลูกผักเลี้ยงสัตว์ตกปลา จับแมลง ควบคู่ไปกับการสำรวจดินแดนอันกว้างใหญ่ที่เต็มไปด้วยอันตราย ทั้งการล่าสัตว์ป่า ขุดเหมือง และก็รวบรวมทรัพยากรเพื่อความอยู่รอด และตัวเกมก็ยังรองรับซับภาษาไทยอีกด้วย ตัวเกมน่าเล่นแต่ก็มีจุดที่น่าเป็นห่วงนะครับ ผู้เล่นจำนวนมากที่ได้ทดลองตัว demo พบปัญหากระตุก หน่วง และก็ delay ทั้งบนเครื่อง Switch หนึ่งและก็ Switch สอง หวังว่าในเกมตัวเต็มปัญหาจะได้รับการแก้ไขนะครับ นอกจากนี้นะครับตัวเกมยังรองรับระบบ Co-op เล่นพร้อมกันกับเพื่อนได้สูงสุดถึง สี่ คน ทั้งในระบบ Local และออนไลน์ ตัวเกมกำหนดวางจำหน่ายวันที่ หก พฤศจิกายน สองพันยี่สิบห้า House Fighters Total Mess กับแนวเกมที่เรียกว่า พี วี อี Aerial Arcade Shooter จากทีมผู้พัฒนา Revolver Games ภายในเกมผู้เล่นจะได้รับบทเป็นเรืออากาศโทกรีน นักบินเครื่องบินของเล่นที่ต้องทำภารกิจช่วยเหลือเพื่อนๆ และของเล่นที่กำลังตกอยู่ในอันตราย สนามรบภายในเกมนี้จะไม่ใช่สมรภูมิที่ไหนไกล แต่จะเป็นพื้นที่ต่างๆภายในบ้านของเราเอง ตั้งแต่ห้องนอน ห้องครัวไปจนถึงโรงรถ ที่มันจะกลายเป็นสมรภูมิขนาดจิ๋วที่เต็มไปด้วยจินตนาการ gameplay หลักก็คือการขับเครื่องบินของเล่นต่อสู้กับศัตรูในรูปแบบของ dogfight ที่มีความรวดเร็วและเข้าถึงได้ง่าย ผู้เล่นจะต้องบินหลบหลีกสิ่งกีดขวางขนาดใหญ่ อย่างเฟอร์นิเจอร์และโคมไฟ พร้อมกับใช้อาวุธอย่างจรวดระเบิด หรือแม้แต่ของใช้ต่างๆภายในบ้านเพื่อต่อสู้กับศัตรู เกมจะมีภารกิจขับเคลื่อนด้วยเนื้อหายาวถึง สิบสาม ภารกิจ และมีเครื่องบินให้เลือกใช้ได้ ห้า แบบ ซึ่งแต่ละแบบนั้นก็จะมีสถานะที่แตกต่างกันไป มาพร้อมกับกราฟิกสไตล์การ์ตูนสดใส ชวนให้นึกถึงความทรงจำในวัยเด็ก ระบบการควบคุมก็ถูกออกแบบมาให้เข้าใจได้ง่ายไม่ซับซ้อน เหมาะสำหรับผู้เล่นทุกเพศทุกวัย ตัวเกมกำหนดวางจำหน่ายวันที่ เจ็ด พฤศจิกายน สองพันยี่สิบห้า Goodnight Universe เกมแนว First Person Adventure ที่เน้นการเล่าเรื่องอย่างลึกซึ้ง จากทีมผู้พัฒนา Night Dream ที่เคยได้รับคำชมอย่างล้นหลามจากเกม Before Your Eyes ภายในเกมนี้นะครับ เราจะได้รับบทเป็นไอแซค ทารกน้อยวัย หก เดือนที่กำลังค้นพบว่าตัวเองนั้นมีพลังจิตลึกลับ สิ่งที่เขาต้องการมากที่สุดก็คือความรักและการยอมรับจากครอบครัว แต่ในขณะเดียวกันองค์กรเทคโนโลยีลึกลับ ก็ต้องการตัวของไอแซคเพื่อนำไปใช้ประโยชน์บางอย่าง เกมนี้จะมอบประสบการณ์ที่ไม่เหมือนใคร โดยให้ผู้เล่นนั้นมองโลกผ่านสายตาของทารก และการเล่นจะเน้นไปที่การใช้พลังจิต เพื่อไขปริศนาในสภาพแวดล้อมต่างๆภายในบ้าน และหลีกเลี่ยงภัยคุกคามจากองค์กรลึกลับ และเกมนี้ยังมีฟีเจอร์ที่เรียกว่า Face Tracking ที่ใช้กล้องจับการเคลื่อนไหวของใบหน้า และการกระพริบตาของผู้เล่นในการควบคุมเกม ซึ่งเป็นเทคโนโลยีที่ทีมพัฒนาทีมนี้นั้นเชี่ยวชาญ ตัวเกมกำหนดวางจำหน่ายวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันยี่สิบห้า Winter Burrow เกมแนว Cozy Crafting Survival จากทีมผู้พัฒนา Pine Creek Games ตัวเกมนำเสนอการเอาชีวิตรอดในรูปแบบที่อบอุ่นและเข้าถึงได้ง่าย ภายในเกมเราจะได้รับบทเป็นหนูน้อยที่เดินทางกลับจากเมืองใหญ่มายังบ้านเกิดในป่า แต่กลับพบว่าบ้านในวัยเด็กของตัวเองนั้นพังทลายลง และป้าที่ควรจะดูแลบ้านก็หายตัวไปอย่างลึกลับ ภารกิจของเรานั้นก็คือการฟื้นฟูบ้านโพรงไม้ให้กลับมาอบอุ่นเหมือนเดิม พร้อมกับการออกสำรวจป่าอันหนาวเหน็บเพื่อเอาชีวิตรอดและตามหาคุณป้า gameplay ของ Winter Burrow ได้สร้างนิยามใหม่ให้กับเกมแนวเอาชีวิตรอด โดยการผสมผสานความท้าทายเข้ากับบรรยากาศที่อบอุ่นผ่อนคลาย ผู้เล่นจะต้องออกไปรวบรวมทรัพยากร สร้างเครื่องมือ ถักเสื้อกันหนาว และทำอาหารเพื่อประทังชีวิต และในขณะเดียวกันก็ต้องบริหารจัดการค่าความหิว พลังงานและอุณหภูมิของร่างกาย ตัวเกมจะมีความท้าทายแต่ก็ไม่ได้โหดร้ายเกินไป มาในกราฟิกสไตล์หนังสือนิทานที่น่ารักและอบอุ่นกำหนดวางจำหน่าย สิบสอง พฤศจิกายน สองพันยี่สิบห้า Inazuma Eleven Victory Road สิ้นสุดการรอคอยอันยาวนาน หลังจากเลื่อนแล้วเลื่อนอีกมาหลายรอบ กับเกมฟุตบอล อาร์ พี จี ภาคใหม่ล่าสุดจาก Level ไฟว์ ภายในเกมจะมีเนื้อเรื่องใหม่ให้เล่นใน Story Mode เรื่องราวที่เกิดขึ้น ยี่สิบห้า ปีให้หลังจากภาคแรก โดยมีตัวละครเอกคนใหม่ชื่อ Destin Belos เด็กหนุ่มที่เข้ามาเรียนในโรงเรียนมัธยมต้นเซาเซรัส เพื่อตามหาโลกที่ไม่มีฟุตบอล แต่โชคชะตาก็ได้นำพาเขาไปพบกับฮาร์เปอร์ อีแวนส์ ฉายาอสูรแห่งวงการฟุตบอล จากโรงเรียนมัธยมต้นไรมง และเรื่องราวบทใหม่ก็ได้เริ่มต้นขึ้น ตัวเกมนำเสนอระบบการเล่นฟุตบอลยุคใหม่ ที่ผู้เล่นสามารถเลือกสไตล์การควบคุมได้ สอง แบบก็คือแบบ normal mode ที่ให้เราสามารถควบคุมนักเตะได้โดยตรง และ Commander Mode ที่ให้ผู้เล่นสั่งการเชิงกลยุทธ์เหมือนเป็นโค้ช โดยจุดเด่นที่สุดก็คือ Chronicle Mode ที่ให้ผู้เล่นสามารถรวบรวมและฝึกฝนตัวละครจากภาคก่อนๆได้มากกว่า ห้าพันสองร้อย ตัว เพื่อสร้างทีมในฝันของตัวเอง และแน่นอนว่าท่าไม้ตายต่างๆสุดอลังการก็กลับมาให้เห็นอย่างครบครันด้านงานกราฟิกทาง Level ไฟว์ ได้ตั้งเป้ารันเกมที่ สี่ เค หกสิบ เอฟ พี เอส ขณะต่อ dock บน Switch ทู เลยทีเดียว ทางด้าน cutscene Animation ภายในเกมก็ยังได้สตูดิโอชื่อดังอย่าง MAPPA มาช่วยสร้างสรรค์ให้มีความสวยงาม ซึ่งมีความยาวรวมกันมากที่สุดในประวัติศาสตร์ของซีรีส์เกมนี้อีกด้วย รับประกันทั้งความเข้มข้นของเนื้อเรื่องและงานภาพได้อย่างแน่นอน ตัวเกมกำหนดวางจำหน่ายวันที่ สิบสาม พฤศจิกายน สองพันยี่สิบห้า ยากุซ่าคิวามิภาค หนึ่ง และภาค สอง เกมแนว Action Fighting Beat 'em Up จากทีมผู้พัฒนาริวกะโกโตคุสตูดิโอซึ่งทั้ง สอง เกมนะครับจะเป็นเวอร์ชั่นรีเมคของเกมภาค หนึ่ง และภาค สอง ที่เคยวางจำหน่ายบนเครื่อง PlayStation ทู ซึ่งตัวเกมรีเมคนี้ได้วางจำหน่ายบนแพลตฟอร์มอื่นๆไปหมดแล้ว แต่ในคราวนี้จะมาในรูปแบบของ Nintendo Switch ทู Edition โดยเรื่องราวของภาคที่ หนึ่ง นั้นจะเป็นจุดเริ่มต้นของตำนาน อย่างคิริวคาซุมะหรือฉายามังกรแห่งโดจิมะชายผู้ต้องรับผิดชอบในคดีฆาตกรรมที่เขาไม่ได้ก่อ และต้องใช้ชีวิตในเรือนจำนาน สิบ ปี ก่อนจะกลับออกมาสู่โลกที่เปลี่ยนไปกับเรื่องราวท่ามกลางสงครามระหว่างแก๊งที่ปะทุขึ้น และส่วนในภาคที่ สอง นั้นก็จะเป็นเรื่องราวต่อจากภาคหนึ่งในทันที เมื่อคิริวนั้นต้องเผชิญหน้ากับริวจิโกดะ ฉายามังกรแห่งคันไซ กับเรื่องราวของศึกตัดสินเพื่อชิงความเป็นหนึ่งในโลกของยากุซ่า โดย gameplay หลักของทั้งสองเกมยังคงรูปแบบ Action Adventure ที่มีการต่อสู้แบบ Beat 'em Up สุดเดือด โดยในภาคหนึ่งจะมีจุดเด่นที่ระบบการต่อสู้ สี่ สไตล์ ก็คือ Brawler Rush Beast และ Dragon และระบบ Majima Everywhere ที่เราสามารถเจอกับ Majima Goro โผล่มาท้าทายให้ต่อสู้อยู่ตลอดเวลา ส่วนภาคที่ สอง นั้นจะถูกสร้างขึ้นมาด้วยระบบ Dragon Engine ที่จะทำให้ผู้เล่นและสภาพแวดล้อมในเกมมีความสมจริงและลื่นไหลมากขึ้น สามารถเข้าออกร้านค้าได้โดยไม่มีหน้าจอโหลด และยังมีเนื้อเรื่องเสริม Majima Saga ให้เล่นอีกด้วย ตัวเกมกำหนดวางจำหน่ายวันที่ สิบสาม พฤศจิกายน สองพันยี่สิบห้า Atelier Ryza Secret Trilogy Deluxe Pack เอาใจเกมเมอร์แฟนซีรีส์สาวนักปรุงยา และสาย เจ อาร์ พี จี ด้วยแพ็กเกจมัดรวมไตรภาคของสาวน้อยไรซ่าที่โด่งดังที่สุดในซีรีส์ Atelier มาไว้ในแพ็กเกจเดียวกันให้สะสม เกมนี้เป็นเกมแนว เจ อาร์ พี จี จากทีมผู้พัฒนาขาประจำอย่าง Gust และจัดจำหน่ายโดย Koei Tecmo ซึ่งจะไม่ใช่การมัดรวมธรรมดานะครับ แต่จะเป็นการ remaster แบบ deluxe ที่จะมีการเพิ่มเนื้อหาใหม่ๆเข้ามาด้วย เช่นจะมีตัวละครใหม่ที่สามารถนำมาเล่นได้ ซึ่งเป็นตัวละครที่แฟนๆนั้นเรียกร้องมานาน และเนื้อหาเสริมใหม่ที่จะขยายความสัมพันธ์และเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นระหว่างภาค และไม่เพียงเท่านั้นนะครับ แพ็กเกจนี้ยังรวม ดี แอล ซี ทั้งหมดที่เคยออกในภาค original มาให้อย่างครบถ้วนอีกด้วย สำหรับตัวเกมในเวอร์ชัน Switch สอง และ พี ซี จะวางจำหน่ายเฉพาะในรูปแบบของดิจิตอลเท่านั้น เรื่องราวภายในเกมนั้นจะพาเราไปติดตามการเดินทางของไรซารินสเตราหรือที่เรารู้จักกันในชื่อของไรซ่าสาวน้อยธรรมดาธรรมดาที่รู้สึกเบื่อหน่ายกับชีวิตบนเกาะอันเงียบสงบ จนกระทั่งวันหนึ่งเธอและเพื่อนๆได้ตัดสินใจออกไปผจญภัย และนั่นคือจุดเริ่มต้นที่ทำให้เธอพบกับการเล่นแร่แปรธาตุซึ่งเป็นศาสตร์ที่เปลี่ยนแปลงชีวิตของเธอไปตลอดกาล เกมไตรภาคนี้จะเล่าถึงการเติบโตของไรซ่าและมิตรภาพของเธอกับเพื่อนๆอย่างครบถ้วนตั้งแต่ภาคแรก ส่วนภาคที่ สอง เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้น สาม ปีให้หลังจากนั้น และพบกับเรื่องราวที่เป็นบทสรุปในภาคที่ สาม หัวใจหลักของเกมก็คือวงจรการเล่นที่ประกอบด้วยการสำรวจ การเก็บรวบรวมวัตถุดิบ และการสังเคราะห์หรือการปรุงไอเทม กำหนดวางจำหน่าย สิบสาม พฤศจิกายน สองพันยี่สิบห้า
から芽吹く花を私は見てみたい。
よう、久しぶりだな、お嬢ちゃん。
私からの思いはよねんまえに託した。
Dragon Ball Sparking Zero เกมแนว ทรี ดี Arena Fighting ที่หลายคนนั้นรอคอย จากทีมผู้พัฒนา Spike Chunsoft ทีมผู้พัฒนาที่เคยฝากฝีมือไว้กับเกม Dragon Ball Z Budokai Tenkaichi ภาค สาม ในตำนานเอาไว้ ซึ่งเกมนี้ได้วางจำหน่ายบนเครื่องอื่นๆไปแล้วเมื่อเดือนตุลาคมปี สองพันยี่สิบสี่ และตัวเกมก็มีซับภาษาไทยอีกด้วย และก็ถึงเวลาที่ชาว Nintendo จะได้สัมผัสความมันนี้กันบ้าง พร้อมทั้งมีลุ้นซับภาษาไทยด้วยเช่นกัน ในส่วนของโหมดเนื้อเรื่องจะเรียกว่า Episode Battle ซึ่งจะพาผู้เล่นนั้นย้อนรอยการต่อสู้สำคัญต่างๆในจักรวาลของ Dragon Ball Z และ Dragon Ball Super ผ่านมุมมองของ แปด ตัวละครหลัก ซึ่งจุดเด่นที่น่าสนใจและเป็นที่ชื่นชอบอย่างมากก็คือ ในบางจุดของเนื้อเรื่อง ผู้เล่นสามารถตัดสินใจเพื่อเลือกเส้นทางที่แตกต่างกันออกไปจากเนื้อเรื่องดั้งเดิมได้ ซึ่งจะนำไปสู่ฉากจบแบบ What if หรือจะเกิดอะไรขึ้นถ้าจุดๆๆที่เรานั้นจะไม่เคยเห็นมาก่อนในอนิเมะ ระบบการต่อสู้ก็ยังคงเป็นสไตล์ ทรี ดี Arena Fighting ที่ให้อิสระแก่ผู้เล่นในการเคลื่อนไหวไปทั่วฉาก พร้อมกับปล่อยท่าไม้ตายสุดอลังการอย่างพลังคลื่นเต่า หรือแม้แต่ลำแสงปีศาจ Special Beam Cannon ภายในเกมจะมีตัวละครให้เลือกเล่นได้มากกว่า หนึ่งร้อยแปดสิบสอง ตัว พร้อมระบบใหม่ที่เพิ่มเข้ามาเป็นไฮไลท์สำคัญก็คือ Custom Battle ที่ให้ผู้เล่นสามารถสร้างสถานการณ์การต่อสู้ในฝันของตนเองได้อีกด้วย ตัวเกมกำหนดวางจำหน่าย สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันยี่สิบห้า Indika เกมแนว Third Person Action Adventure เกมอินดี้สุดแปลกแหวกแนวจากทีมผู้พัฒนา Odd Meter ตัวเกมเคยวางจำหน่ายมาแล้วเมื่อเดือนพฤษภาคมปี สองพันยี่สิบสี่ และได้รับคำวิจารณ์ในแง่บวกอย่างล้นหลาม เป็นอีกหนึ่งเกมดีๆที่มาถึงมือของชาว Nintendo Switch ในเดือนนี้ ภายในเกมนะครับเราจะได้รับบทเป็นอินดิก้าแม่ชีสาวที่ภายนอกดูเหมือนจะธรรมดา แต่เธอนั้นมีความลับอยู่อย่างหนึ่ง ก็คือเธอสามารถพูดคุยกับปีศาจได้ แก่นของเรื่องราวภายในเกมก็คือการเดินทางเพื่อค้นหาตัวเองของเธอ โดยมีปีศาจเป็นเพื่อนร่วมทางสุดป่วนในประเทศรัสเซียในช่วงศตวรรษที่ สิบเก้า gameplay หลักจะเป็นการเดินทางแบบเป็นเส้นตรง ที่จะเน้นการเล่าเรื่องเป็นสำคัญ ผู้เล่นจะต้องไขปริศนาและผ่านด่าน platforming โดยความโดดเด่นของเกมก็คือการนำเสนอที่ไม่เหมือนใคร มีการตัดสลับไปเล่นมินิเกมในสไตล์เรโทร แปด บิต เพื่อสะท้อนสภาพจิตใจและความทรงจำของอินดิก้า งานภาพได้รับคำชมอย่างสูงว่าสวยงามราวกับภาพยนตร์อาร์ตเฮาส์ ตัวเกมกำหนดวางจำหน่าย สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันยี่สิบห้า Morsels อีกหนึ่งเกมอินดี้สุดพิลึกพิลั่น เกมที่จะทำให้มุมมองของคุณที่มีต่อหนูและท่อระบายน้ำนั้นเปลี่ยนไปตลอดกาล Morsels จะมาในแนวเกม Roguelike Creature Collection ในมุมมองแบบ Top Down เกมจากทีมผู้พัฒนา Furcula ภายในเกมเราจะได้รับบทเป็นหนูท่อผู้หิวโหยที่อาศัยอยู่ในท่อระบายน้ำ วันหนึ่งมันได้พบเข้ากับ Fatberg หรือก้อนไขมันที่มีชีวิตที่มอบความสามารถในการแปลงร่างเป็นสัตว์ประหลาดตัวเล็กๆ ที่เรียกว่า Morsels และด้วยพลังใหม่นี้ เราสามารถออกเดินทางสู่โลกเบื้องบน เพื่อต่อสู้กับกองทัพแมว และรวบรวม Morsel ตัวใหม่ๆเข้าร่วมทีม gameplay จะเป็นแนว roguelite ลุยแหลกจากมุมมองด้านบน ซึ่งจุดเด่นในเกมนี้ก็คือ Creature Collecting ที่เราสามารถจับ Morsel มาเป็นพวกได้สูงสุดถึง สาม ตัว และสามารถสลับร่างไปมาระหว่าง Morsel ทั้ง สาม ได้ตลอดเวลาในการต่อสู้ งานภาพจะเป็นสไตล์ pixel art ที่มีเสน่ห์เต็มไปด้วยความคิดสร้างสรรค์ แต่ก็แฝงความน่าขยะแขยงเล็กๆเอาไว้ด้วย ซึ่งเป็นสไตล์ที่โดดเด่นของเกมนี้ ตัวเกมกำหนดวางจำหน่าย สิบแปด พฤศจิกายน สองพันยี่สิบห้า SpongeBob SquarePants Titans of the Tide เกมแนว ทรี ดี Action Platformer จากทีมผู้พัฒนา Purple Lamp เกมใหม่แกะกล่องของซีรีส์และเป็นภาคต่อของ The Cosmic Shake เรื่องราวสุดป่วนในเกมเกิดขึ้นเมื่อ King Neptune และ Flying Dutchman เกิดทะเลาะกันครั้งใหญ่ จนปลดปล่อยความโกลาหลของเหล่าภูตผีไปทั่วเมืองบิกินี่บอททอม ผู้เล่นจะได้รับบทเป็นคู่หูคู่ฮาสปันบ๊อบและแพทริกที่ต้องร่วมมือกันนำความสงบสุขกลับคืนมา ระบบที่โดดเด่นก็คือการสลับตัวละครระหว่างเล่นได้ตลอดเวลา ได้ทุกที่แม้แต่กลางอากาศ เพื่อใช้ประโยชน์ในการไขปริศนาและการเคลื่อนที่ที่ลื่นไหลและซับซ้อนมากยิ่งขึ้น ซึ่งตัวละครทั้งสองจะมีความสามารถที่แตกต่างกัน และต้องใช้การร่วมมือกันเพื่อผ่านด่าน ตัวเกมกำหนดวางจำหน่าย สิบแปด พฤศจิกายน สองพันยี่สิบห้า Demon School เกมแนว Tactic อาร์ พี จี ที่มีกลิ่นอายของ Persona ที่ตัวเกมจะมีให้เล่นทั้ง School Light และ Tactic อาร์ พี จี จากทีมผู้พัฒนา Necrosoft Games ที่ผสมผสานการวางแผนการรบ เข้ากับการใช้ชีวิตในมหาวิทยาลัยได้อย่างน่าสนใจ เรื่องราวภายในเกมนั้นเกิดขึ้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เราจะได้รับบทเป็นเฟย์นักล่าปีศาจคนสุดท้ายที่ยังฝึกฝนศาสตร์นี้อยู่ เธอและกลุ่มเพื่อนนักศึกษาจะต้องไขปริศนาบนเกาะลึกลับที่เต็มไปด้วยเรื่องราวเหนือธรรมชาติ ซึ่ง gameplay จะแบ่งออกเป็น สอง ส่วนหลักๆ ก็คือช่วงชีวิตในมหาวิทยาลัย ที่เราจะต้องวางแผนตารางเรียน และสร้างความสัมพันธ์กับเพื่อนๆ และช่วงของการต่อสู้ โดยระบบการต่อสู้ของเกมนี้จะมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวมากๆ ซึ่งถูกเรียกว่า Motion Equal Action ที่ในฉากการต่อสู้แบบตาราง เราไม่ต้องกดเลือกคำสั่งโจมตี แค่วางแผนการเคลื่อนที่ของตัวละคร เมื่อเราสั่งตัวละครให้เดินไปในทิศทางไหน พวกเขาจะโจมตีศัตรูที่ขวางทางโดยอัตโนมัติ โดยที่เราสามารถผลักหรือดึงศัตรูไปให้โดนเพื่อนร่วมทีมของเราโจมตีต่อ เพื่อสร้างคอมโบที่รุนแรง รวมถึงยังมีความสามารถในการย้อนเวลากลับไปแก้ไขการเดินที่ผิดพลาดได้ตลอดเวลาอีกด้วย เป็นระบบที่ลึกซึ้งและทำให้ตัวเกมนั้นลื่นไหลมากๆ งานภาพมาในแนว สอง มิติสไตล์มังงะ เข้ากับฉาก สาม มิติที่ใช้แสงสีจัดจ้านแบบหนังสยองขวัญอิตาลีเลยทีเดียว กำหนดวางจำหน่าย สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันยี่สิบห้า Kirby Air Riders เกม Racing จากทีมผู้พัฒนา HAL Laboratory และได้รับการกำกับโดยมาซาฮิโร่ ซากุไร บิดาผู้สร้าง Kirby และ Super Smash Bros. ด้วยตัวเอง ซึ่งจะนับเป็นเกมภาคต่อของ Kirby Air Ride บนเครื่อง GameCube เมื่อปี สองพันสาม หรือ ยี่สิบ กว่าปีที่แล้วนั่นเอง โดยตัวเกมจะเน้นไปที่การพัฒนาต่อยอดจากเกมภาคก่อน ซึ่งจะเน้นไปที่การแข่งรถสุดอลหม่านของ Kirby และผองเพื่อนจากดวงดาว Popstar หัวใจหลักของเกมก็คือการควบคุมที่ง่ายแต่ล้ำลึกตามสไตล์ของมาซาฮิโร่ผู้เล่นจะใช้แค่ Analog Stick ในการเลี้ยว และปุ่มเพียงปุ่มเดียวในการชาร์จ boost และ drift และเกมจะมาพร้อมกับ สาม โหมดหลักที่แฟนๆ นั้นคิดถึง ซึ่งก็คือ Air Ride Mode โหมดการแข่งขันในสนามปกติ Top Ride Mode โหมดการแข่งขันจากมุมมอง Bird Eye View และ สาม City Trial Mode โหมดขวัญใจมหาชนที่หลายคนนั้นรอคอย เป็นโหมดที่ผู้เล่นจะถูกปล่อยลงในเมือง Open World ขนาดใหญ่ มีเวลาจำกัดในการขับยานตามหาไอเทมอัปเกรด ก่อนที่ในช่วงท้ายเกมทุกคนจะถูกนำเข้าสู่การแข่งขันแมตช์ที่สุ่มขึ้นมาเป็นพิเศษ ตัวเกมกำหนดวางจำหน่ายวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน สองพันยี่สิบห้า Neon Inferno เกมแนวแอคชั่น side-scrolling run and gun หรือเกมเดินยิงมุมมองด้านข้าง ที่ผสมผสานเข้ากับแนว gallery shooter ได้อย่างน่าสนใจ ซึ่งตัวเกมจะพาเราเข้าสู่นิวยอร์กในปี สองพันห้าสิบห้า ที่ล่มสลาย และเต็มไปด้วยแสงนีออน เมืองทั้งเมืองนั้นตกอยู่ในสภาวะสงครามระหว่างแก๊งอาชญากรรม เราจะได้รับบทเป็นนักฆ่าขององค์กร The Family ที่สามารถเลือกเล่นได้ระหว่างตัวละครแองเจโล โมเรโนและมาเรียนา วิตตี้เพื่อสร้างอำนาจในโลกใต้ดินอันโหดร้ายนี้ โดยจุดเด่นที่สุดของเกมนี้ก็คือการผสมผสานการที่ต้องรับมือกับศัตรูทั้งฉากหน้าและฉากหลังไปพร้อมๆกัน เหมือนกับการเล่นเกม Contra และเกม Wild Guns ในเวลาเดียวกัน นอกจากนี้นะครับตัวเกมยังมีระบบ Bullet Time ที่ให้เราสามารถปัดป้องกระสุนของศัตรูให้สะท้อนกลับไปโจมตีได้ พร้อมกับฉากขับขี่มอเตอร์ไซค์ไล่ล่าสุดมัน และสามารถเล่นกับเพื่อนในโหมด Co-op ได้ สอง คนพร้อมกันอีกด้วย ตัวเกมกำหนดวางจำหน่ายวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน สองพันยี่สิบห้า Samurai Academy Pulse of Fury เกมแนวแอคชั่นผจญภัย สาม มิติ พัฒนาโดย Zero Life Games และ Fishing Cactus ซึ่งเป็นเกมที่ได้รับการต่อยอดมาจากภาพยนตร์แอนิเมชันเรื่อง Paws of Fury The Legend of Hank เมื่อปี สองพันยี่สิบสอง โดยเรื่องราวในเกมนะครับจะเริ่มต่อจากตอนจบของภาพยนตร์ในทันที เราจะได้ติดตามการผจญภัยของแฮงค์สุนัขบีเกิลซามูไร และอาจารย์ของเขาจิมโบ ที่ต้องกลับมาปกป้องหมู่บ้านคาคามูโช จากการรุกรานของโชกุนผู้ชั่วร้ายที่มาพร้อมกับกองทัพแมวของเขา โดย gameplay หลักจะเป็นการต่อสู้สไตล์อาร์เคดที่รวดเร็ว ผสมผสานกับการสำรวจโลกแบบกึ่ง Open World และการไขปริศนาต่างๆ ภายในเกม ตัวเกมกำหนดวางจำหน่ายวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน สองพันยี่สิบห้า Terminator ทู ดี No Fate เกมใหม่ที่นำเอาภาพยนตร์สุดคลาสสิกอย่าง Terminator สอง Judgment Day มาสร้างเป็นเกมแอคชั่นอาร์เคดสองมิติ ที่ได้รับการพัฒนาโดย Bitmap Bureau สตูดิโอที่ขึ้นชื่อเรื่องการสร้างเกมสไตล์เรโทรคุณภาพสูง ตัวเกมจะพาเราย้อนกลับไปสัมผัสเหตุการณ์สำคัญในภาพยนตร์ Terminator สอง อีกครั้ง แต่ความพิเศษก็คือเกมไม่ได้เล่าเรื่องตามหนังแบบเป๊ะๆ แต่มีการเสริมเติมแต่งเรื่องราวใหม่ๆ และที่สำคัญก็คือฉากจบที่มีหลากหลายรูปแบบจะเปลี่ยนไปตามการตัดสินใจของผู้เล่นในระหว่างเกม ทำให้เกมนี้มีคุณค่าในการกลับมาเล่นซ้ำสูงมาก ซึ่งตัวเกมจะมอบประสบการณ์แบบตู้เกมอาร์เคดสุดคลาสสิกที่รวดเร็วและสะใจ ผู้เล่นจะได้ควบคุมหลากหลายตัวละครตั้งแต่ซาร่าคอนเนอร์ หุ่นยนต์ ที แปดร้อย และจอห์นคอนเนอร์ พร้อมกับอัดแน่นไปด้วยโหมดการเล่นที่หลากหลาย ทั้ง Story Mode Arcade Mode Infinity Mode Boss Rush และอีกมากมาย นอกจากนี้นะครับยังมีตัวเลือก Easy Mode สำหรับผู้เล่นทั่วไป ไปจนถึงโหมด Judgment Day ที่โหดหินสำหรับสาย hardcore โดยเฉพาะ ตัวเกมกำหนดวางจำหน่ายวันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน สองพันยี่สิบห้า Bubble Bobble Sugar Dungeons เกมแนวแอคชั่น puzzle platformer สุดคลาสสิก ที่ผสมผสานเข้ากับองค์ประกอบของเกมแนว roguelite ซึ่งเป็นการกลับมาครั้งใหม่ของแฟรนไชส์ไดโนเสาร์เป่าฟองในตำนาน ที่ได้รับการพัฒนาโดยเจ้าของดั้งเดิมอย่าง Taito Corporation โดยในภาคนี้นะครับเจ้ามังกรน้อยที่ชื่อว่าบับจะต้องเข้าไปผจญภัยในโลกที่เต็มไปด้วยขนมหวานสีสันสดใสศัตรูและฉากต่างๆจะมีธีมเป็นขนมและของหวานทั้งหมดทำให้บรรยากาศในเกมนั้นออกมาน่ารักและเป็นมิตรเหมาะกับผู้เล่นทุกเพศทุกวัยหัวใจหลักของเกมยังคงเป็นการเป่าฟองเพื่อขังศัตรูและกระโดดทับเพื่อให้แตกเหมือนเช่นเคย แต่สิ่งใหม่ที่จะเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญของภาคนี้ก็คือ Dungeons ซึ่ง dungeon ในเกมนี้จะถูกสร้างขึ้นมาแบบสุ่ม ทุกครั้งที่เราเข้าไปเล่น พร้อมกับระบบ Step Up จากเกมภาคแรก ที่ทำให้ตัวละครสามารถพัฒนาแบบถาวร โดยการตามเก็บสมบัติที่เรียกว่า Ingredients เพื่อนำมาอัปเกรดความสามารถของบับให้เก่งขึ้นเรื่อยๆ และพิเศษสุดๆเลยก็คือ ตัวเกมยังมีการแถมเกม Bubble Symphony ซึ่งเป็นเวอร์ชันคลาสสิกในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด มาให้เล่นกันแบบเต็มๆอีกด้วย ตัวเกมกำหนดวางจำหน่ายวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันยี่สิบห้า และก็แถมอีก สาม เกมนะครับที่ควรจะอยู่ใน list ด้วยที่กำหนดวางจำหน่ายภายในเดือนนี้แต่ยังไม่กำหนดวันที่แน่นอน เกมแรกนะครับ Lollipop Chainsaw Repop เกมแนว Action Hack and Slash ซึ่งจะมาในรูปแบบของเวอร์ชันอัปเกรดสำหรับ Nintendo Switch สอง โดยเฉพาะ ปรับปรุงความละเอียดภาพ frame rate และก็กราฟิกโดยรวมให้ดียิ่งขึ้น และสำหรับใครที่มีตัวเกมเวอร์ชัน Switch ดั้งเดิมอยู่แล้ว ก็จะมี upgrade path ให้สามารถอัปเกรดเป็นเวอร์ชันใหม่ได้อีกด้วยซึ่งในเกมนะครับผู้เล่นจะได้รับบทเป็นจูเลียส สตาร์ลิงเชียร์ลีดเดอร์สาวสุดป๊อปที่มาจากตระกูลนักล่าซอมบี้ที่ต้องออกโรงปกป้องทุกคนในโรงเรียน ที่เน้นการทำคอมโบสุดอลังการด้วยเลื่อยไฟฟ้าคู่ใจ โดยการต่อสู้ที่รวดเร็วและมีสไตล์ ซึ่งกำหนดวางจำหน่ายภายในเดือนพฤศจิกายน สองพันยี่สิบห้า เกมที่ สอง Wild Keepers Rising เกมแนวแอคชั่น อาร์ พี จี แนว Bullet Heaven หรือ Survivor Light จากทีมผู้พัฒนา Lion Code Games ตัวเกมจะมีฉากหลังเป็นโลกแฟนตาซีที่ถูกรุกรานโดยฝูงมอนสเตอร์ ผู้เล่นจะได้รับบทเป็น Wild Keeper ผู้มีความสามารถในการฝึกฝนสัตว์อสูรเพื่อนำมาช่วยต่อสู้และปกป้องโลก ซึ่งเป็นเกมแนวเดียวกับ Vampire Survivors ที่มีการเพิ่มระบบสะสมสัตว์อสูรหรือ Guardians เข้ามาช่วยในการต่อสู้แทนที่จะสู้คนเดียว เราจะต้องสร้างทีม Guardians ได้สูงสุด สี่ ตัว ซึ่งแต่ละตัวจะมีความสามารถและท่าไม้ตายที่แตกต่างกันที่เราสามารถกดใช้ได้เองทำให้หัวใจของเกมนั้นเปลี่ยนมาเป็นเกมวางแผนสร้างทีมที่มีการทำงานร่วมกันที่ทรงพลังแทน ตัวเกมมีกำหนดวางจำหน่ายภายในเดือนพฤศจิกายน สองพันยี่สิบห้า เกมที่ สาม นะครับ Mina The Hollower เกมแนวแอคชั่นผจญภัย สอง มิติจากมุมมอง top down ผลงานใหม่ล่าสุดจากทีมผู้พัฒนา Yacht Club Games ผู้ที่เคยสร้างปรากฏการณ์กับวงการเกมอินดี้มาแล้วกับ Shovel Knight ซึ่งภายในเกมจะเล่าเรื่องราวที่ได้รับแรงบันดาลใจมาจากนิยายสยองขวัญสไตล์โกธิกในยุควิกตอเรียนที่จะแฝงไปด้วยความอบอุ่นหัวใจ ผู้เล่นจะได้รับบทเป็นมินะหนูตัวน้อยที่เป็น Hollower หรือผู้ที่มีความสามารถในการขุดหลุมมุดดิน ซึ่งจะต้องออกเดินทางเพื่อทำภารกิจเพื่อช่วยเหลือเกาะแห่งหนึ่งที่ต้องคำสาปตลอดกาล Mina the Hollower จะเป็นการผสมผสานที่ลงตัวระหว่างการสำรวจโลกแบบเกมเซลดาในภาคคลาสสิก กับการต่อสู้ที่ท้าทายแบบเกม Castlevania ซึ่งอาวุธหลักของมินะก็คือแส้คู่ใจอย่าง Night Star แต่เธอก็ยังสามารถใช้อาวุธและเครื่องมืออื่นๆได้อีกมากมายเช่นกัน และตัวเกมจะได้รับการวางจำหน่ายในเร็วๆนี้ และก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับ ยี่สิบ เกมน่าเล่น ที่กำลังจะวางจำหน่ายภายในเดือนพฤศจิกายนนี้ ถูกใจหรือเสียเงินกับเกมไหนกันบ้างหรือเปล่า และถ้าอยากติชมหรือมีคำแนะนำอะไร คอมเมนต์ทิ้งไว้ได้ด้านล่างนะครับ ผมพยายามเข้ามาอ่านตลอด และถ้าชอบคลิปแบบนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กด sub เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของช่อง และสำหรับคลิปนี้ก็คงต้องไว้แค่นี้ก่อน แล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ